หลายๆคนแต่เขาก็ยังแบบ เมื่อกี้พี่รู้จักเขาแล้วก็วิดีโอแต่รู้เรื่อง
มีพวกงานโล
ตอนนี้ก็แรปไม่ตั้งจับไมค์ แรปแบบนี้แล้วพวกคุณจะทำไม ตอนนี้ผมก็แรปแบบไม่จับไมค์แรปแบบนี้พวกคุณจะทำไม ผมทำแบบนี้แล้วหนักหัวใคร ถ้าเกิดพวกคุณไม่ชอบใจ พวกคุณก็มาบอกผมได้ ถ้าได้หายข้องใจ ว่าพวกคุณเป็นที่อะไร กูจะทำแบบนี้แล้วหนักหัวใคร ถ้าเกิดพวกมึงไม่ชอบใจ กูก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะแรปของกูสไตล์ไทย หวังว่าพวกมึงจะเข้าใจ ก็รู้ว่ามันไม่ได้ง่าย แต่กูก็จะทำให้ได้ เพราะกูไม่ได้เกิดมาพ่ายแพ้ กูอะเกิดมาเจอรักแท้ แม้ว่าวันนี้ยังไม่ดี แต่วันพรุ่งนี้จะทำให้ดี เพราะกูเป็นคนหน้าหี เจออะไรกูก็ไม่เคยหนี กูก็พร้อมที่จะพุ่งชน
แรปไปเลยเสียใจมีละมึงจะมั่วของเข้ามากูรู้จักนะแรปเลย
เพราะว่ากูมันก็เป็นคนจน เพราะว่ากูมันไม่มีเวทมนต์
ขอ
กูเลย
อนุญาตพี่แม็กอะไรแล้ว
ต้องดิ้นรน ชีวิตของกูดิ้นรน
ต่อบอกมึงก็มึงก็ร้องได้
เพราะว่ากูอดทนสู้ชีวิต โทษทีใจของกูมันโคตรฟิต
กูก้าวกูบินเลยอ่ะ
ทุกอาทิตย์กูทำตัวให้ฟิต ตอนเด็กๆกูก็เรียนคณิต
อ๋อ
เพื่อนกูแม่งก็ชอบเข้ามาดิส แต่กูก็ไม่ฟังมันหรอก
อ๋อ
เพราะพวกแม่งก็โคตรกระจอก จริงๆกูไม่อยากจะบอก เพราะว่ากูก็กลัวจะมีเรื่อง
อ๋อ
กูเห็นว่ามันเป็นเพื่อน กูเลยไม่อยากจะเถียง กูเลยต้องตั้งใจเรียน แต่เพื่อนกูแม่งก็ชอบโชว์เซียน ไอ้เหี้ยพวกมันเป็นเด็กเกรียน เพราะแม่งไม่ขยันหมั่นเพียร
ควรจะขยันหมั่นเพียรในน้องกลับไปหัดซ้อมถ้าแรปไม่ผ่านก็ไปเรียนนะน้องนะเรียนให้จบนะหาขยันหาเงินให้พ่อแม่ใช้บ้างอย่าเอาเวลาว่างไปทิ้งขว้าง นะครับอย่าเอาเวลาไปทิ้งขว้างนี่กูมาแรปฟรีสไตล์กูไม่ได้มาฆ่าใครแต่กูฆ่ามึงด้วยบากรไงสัตว์
จะกาแฟดำหรือกาแฟนมก็ perfect ชงด้วยเรดท็อปซองเขียวเท่านั้น